สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันสบายฟาร์มค่ะวันนี้ก็หลังจากเมื่อวานที่มะเขือเทศเราเจอเหี่ยวเขียวไปแล้วนะคะ ก็ได้คำแนะนำมาจากอาจารย์ดร.บุญส่งเนอะว่า ให้ ใช้แคลเซียมเนอะอะไรที่เป็นแคลเซียมก็คือจะมี ปูนขาวก็ได้หรือไดโดไมต์ก็ได้หรือน้ำขี้เถ้าก็ได้นะคะอันนี้เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยแม่แช่น้ำไว้นะคะใส่ถังใหญ่ ก็ ปูนไม่ใช่ปูนขาวไดโดไมต์เนาะ เนี่ย มันจะดีกว่าปูนขาวเนาะมันไม่ได้ถูกเผาก็คือ แช่ไว้แล้วล่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเหมือนน้ำอะไรนะ หมาไอปูนแดงปะก็คือเรามันจะอยู่ด้านล่างอะค่ะแต่เบียร์ไม่ได้กวนให้ดูนะก็คือมันจะอยู่ข้างล่างแล้วเราก็ใช้น้ำสีขาวมันเนี่ยก็ที่มีแคลเซียมแล้วเนี่ย ไปตักรด ก็คือเนี่ยเบย์ก็จะสาธิตให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะแม่เพิ่งรดน้ำไป ก็เลยยังไม่รดกะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะช่วงเย็นเดี๋ยวเราให้น้ำเย็นคือเราจะไม่ได้ให้น้ำแล้วเราจะเข้ามาลด ลงไปตรง อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม กล้องกับ ตาคนมันก็ไม่ balance อันนี้คือหลุมเมื่อวานที่เราถอนออก ก็คือเดี๋ยวจะทำการลดไปก่อนแล้วเดี๋ยว จะเอาไดโดไมต์อะค่ะหรือขี้เถ้าก็ได้ค่ะ ก็เอามาต้นนี้ยังไม่ได้ถอนออกเพราะว่าเมื่อวานกะว่าจะให้แม่ลดแม่ไม่ได้ลดให้ จะดูว่ามันหายเหี่ยวไหมแล้วเดี๋ยวเรามาตามผล ก็คือมันจะมีต้นที่เราถอนออกไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อวานที่มันเหี่ยวมากๆก็เดี๋ยวแปะคลิปลิงก์ของ คลิปเมื่อวานให้นะคะเผื่อใครยังไม่ได้ดูก็ อันนี้ เริ่มเหี่ยว อันนี้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วค่ะเริ่มเหี่ยวเหมือนกันก็จะยังไม่ถอนออกก็คือเดี๋ยวจะลองเอาไดโดไมต์อะค่ะ มาใส่ใต้ผ้าค่ะนี่อาจารย์สามัคคีนะว่าลองเอาไดโดไมต์หรือขี้เถ้าก็ค่ะมาโรยรอบๆด้วยกันเชื้อมันวิ่งออก ค่ะก็เดี๋ยวดูว่าไอ้ต้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราจะ มาตามผลกันอีกทีก็คือเดี๋ยวเบียร์จะถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วแปะเป็นคลิปตอนท้ายไว้ให้เนาะคลิปมันจะได้ไม่เยอะมากก็เดี๋ยวมาดูว่าจะตายหรือจะรอด <laughs> สำหรับต้นที่กำลังจะเหี่ยวนะคะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็คือพอดีของมันอยู่ครบก็เลยทำให้เพื่อนๆดูอ้ายลื่นลื่นลื่น <laughs> เอ้ยในสวนนะคะมีทุกอย่างโอเคก็มะเขือเทศกำลังเจริญเติบโตดีค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังไว้แขนงวีแล้วเดี๋ยวจะพันจะอะไรยังไงอีกทีก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆ ดูกันเรื่อยๆนะคะจะได้ มีความรู้ เหมือนกันสามารถทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนค่ะบ๊ายบายจ้า